สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับเราก็มา พูดถึงเรื่องของศิลปิน คนหนึ่งนะครับซึ่งแอดดิวมองว่าเป็นศิลปินที่ดังมากๆเลยนะเขาดังอย่างไรที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นนักประพันธ์แต่งเพลงนะครับอาจารย์ท่านนี้ชื่อว่าสัญญาลักษณ์ดอนศรีนะครับเป็นอาจารย์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงแล้วก็ ศิลปินทุกคนเนี่ยก็รู้จักนะครับอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนาะท่านก็ได้ วิจารณ์ตามความจริงตามความรู้สึกนะครับ ท่านก็บอกว่าที่ไปดูไปฟังมาวิจารณ์ตามจริงตามเรารู้สึก ส่วนติ่งอุ๋งอิงจะว่าอย่างไรไม่ใช่ประเด็นติ่งก็คือแฟนคลับนะครับจะว่าจะพูดอย่างไรก็คือไม่ใช่ประเด็นที่จะมาถกเถียงกันอุ๋งอิงไม่ใช่นักร้องเสียงดีมากมายหรือมีเสียงเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น พลังเสียงจัดอยู่ในขั้นกลางเสียงสูงจะดันไม่สุดเสียงต่ำจะตกวูบวาบยกเว้นเพลงของเธอในห้องบันทึกเสียงที่มีเครื่องมือช่วย นะถ้าเป็น นักร้องต่างประเทศเขาเรียกว่า auto-tune นะครับหรือนักร้องไทยเนี่ยสมัยนี้เขาก็ใช้เครื่องมือ เกี่ยวกับการทำเสียง mix เสียงนะครับเรียกว่า auto-tune เนี่ยมากขึ้น ในเรื่องของการทำเพลง mix เพลงนะ เป็นเรื่องปกตินะครับนักร้องดังไม่จำเป็นต้องเสียงดี อันนี้จริงเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ นักร้องดังไม่จำเป็นต้องเสียงดีนักร้องเสียงดีไม่ใช่ว่าจะต้องดังแต่ที่อุ๋งอิงดังเพราะการใช้สื่อโซเชียล เป็นของบอสโจกับ เพจต่างๆกลุ่ม FC ที่คลั่งไคล้จึงทำให้เธอ มาถึงจุดนี้นะก็ เดี๋ยวเรามา พูดตามความรู้สึกวิเคราะห์กันตามความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับในเรื่องของน้องอุ๋งอิงเนี่ยที่เขาบอกว่า น้องเสียงไม่ค่อยดีนะจริงๆน้องก็เสียงอยู่ในระดับปานกลางนะครับอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนน้องอายสกุณาพรที่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยตัวเล็กตัวจิ๋วแต่พลังเสียงไม่จิ๋วนะครับพลังเสียงคือสุดยอดมากๆเลยสำหรับน้องอายแต่ ศิลปินท่านนี้ก็คือน้องอุ๋งอิงนะครับน้องอุ๋งอิงเนี่ยเธอไม่ใช่มีเสียงที่ว่าโดดเด่นอะไรมากมายนะเสียงของเธออยู่ในระดับปานกลางนะครับจริงอยู่ที่ว่าน้องเสียง ไม่ได้ดีมากนะ ไม่ได้ งามคักงามแน่จริงอยู่ที่บอสใช้สื่อโซเชียลในการโปรโมท อันนี้มีส่วนอย่างมากเพราะว่าบอส โจโยมนินเนี่ยเขา เล่นทุกเครือข่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram YouTube นะครับ Facebook สื่อเพจต่างๆที่เขาสามารถที่จะทำให้วงโด่งดังได้เรียกว่าพัฒนาองค์กรแบบ10-10เลยนะครับแบบก้าวกระโดดเพราะว่าเขาเก่ง เรื่องเทคโนโลยี และที่สำคัญเนี่ยเขายิง ad รัวๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อบันเทิงต่างๆนะในเรื่องของการทำหนังเรื่องไคอ้อล่าสุดด้วยนะครับโปรโมทเนี่ยมีส่วนอย่างมากในการใช้สื่อโซเชียลเพราะว่าการโปรโมทเนี่ยทำให้คนรู้จักแล้วก็เข้าถึงเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้าผู้ใดนะครับบ่ได้ติดตามน้องตั้งแต่ต้นก็คือไม่ได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกนะครับผู้ใดบ่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดน้องจะบ่มีวันเข้าใจดอกว่าเป็นอย่างคนจังหักน้องบ่ได้แม่นว่าอวยแบบบ่ลืมหูลืมตาน้องเนี่ยเขามีความเป็นตัวของตัวเองมีความเป็นธรรมชาติคือเป็นคนบ้านๆเรียกง่ายๆเลยเป็นคนบ้านๆนะครับ จาก มือนั่นจนมือนี่ น้องยังติดดินคือเก่าคือน้องอ่ะยังมีความติดดิน รู้จักที่มาที่ไปรู้จักตัวตนของเขานะครับกินอย่างไรก็กินอย่างนั้นนะไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรมากมายก็คือเรียกได้ว่าใช้ชีวิตง่ายๆต่อให้รวยขนาดนี้แล้วนะครับน้องก็ยังไม่ลืมสำนึกรักบ้านเกิดนั่นเองนะ กินหอยกินปูกินปลาเรียบง่ายครับชีวิตได้หมดทุกอย่างถ้าได้กลับบ้านและที่สำคัญน้องมีความพิเศษในตัวของน้องเองที่บ่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันคืออย่างนะครับต้องสัมผัสเอาเองเนาะคนที่ฮักน้องด้วยใจและมีความศรัทธาเท่านั้นที่จะมีความโชคดีเมื่อคิดถึงน้อง น้องตื่นมาก็มีคนเอาเงินมาให้ยาวไปจนกระทั่งขึ้นรถกลับบ้านมาลัยเป็นแสนเป็นล้าน ของแท้ที่บ่แมนว่ามีแค่ครั้งสองครั้งที่ได้แต่ได้มาลัยทุกวัน สุดยอดมากๆเลยนะครับผู้ชม ได้ทุกวัน <coughs> ผู้เฒ่าอายุ 70-80 ขึ้นไปเบิงน้องแล้วน้ำตาไหลบางคนให้ลูกหลานพามาหาน้องหลังเวทีมาพูดคุยน้องก็น่ารักนะครับ entertain คนดูแล้วก็เวลาน้องร้องเพลงเนี่ยน้องก็เต็มที่กับทุกเวที ที่น้องไปในตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับบอกเคยมีศิลปินคนใดเฮ็ดได้แบบนี้ศิลปินคนอื่นคณะอื่นๆวงการอื่นๆเขาก็มีสื่อโซเชียลในมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงวิหกใจเกินร้อยทุกคนก็ใช้สื่อโซเชียลเป็นนะแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดก็คือโจโยมนินนั่นแหละใช้สื่อโซเชียลได้แบบคุ้มค่าจริงๆนะอันนี้อดิวยอมรับเลยว่าเขาเก่งในเรื่องของการโปรโมทนะครับ โปรโมทดีนะ จะบอกยังไงดีครับ เป็นเรื่องของบุญวาสนาของน้องด้วยนะจริงๆอดิวจะบอกว่าเรื่องของการร้องเพลงเนี่ย สมัยนี้นะครับมันมีเครื่องมือเทคนิคต่างๆเวลาเราร้องเพลงบางคนเสียงไม่ดีก็จะใช้เทคนิคใช้ลูกเล่นเพื่อให้เป็น สิ่งที่น่าจดจำเป็นเอกลักษณ์ในตัวศิลปินของแต่ละคนนะครับบางคนก็จะมีลูกเอื้อนบางคนก็จะแหบเสน่ห์ใช่ไหมฮะศิลปินทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันนะเราว่าไม่ได้นะว่าคนนี้เสียง ดีกว่าคนนั้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ร้องธรรมดาจริงๆแล้วมันคือเอกลักษณ์ครับไม่จำเป็นต้องดี คนจะดังอยู่ที่ไหนมันก็ดังครับ มักไผ่มักมันเนาะมันบ่แม่นความงมงายที่เจ้าของโพสต์ได้กล่าวไว้นะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคที่น้องดังเพราะนิสัยน้องดีด้วยอันนี้ขอย้ำเลย <coughs> ดียังไงอ่ะ ก็หลายคนไปดูอ่ะเพื่อนแอดไปดูอ่ะก็บอกเล่าสู่กันฟังนะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีเหมือนน้องอายน้องอายเขาจะเด็กกว่าแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาจะมีความมีประสบการณ์มากกว่านะครับเขาจะคร่ำหวอดแล้วก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คืออยู่มานานยิ่งอยู่นานก็ยิ่งรู้จักคนเยอะยิ่งปรับตัวได้เก่งกว่าดีกว่านะครับยิ่งอยู่มากก็ยิ่งมีประสบการณ์มากเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <coughs> ต่อเลยนะครับก็บอกว่าที่น้องดังได้เพราะนิสัยดีอันนี้ไม่ไกลเกินจริงนะเพราะว่ามีสื่อตีแผ่ความน่ารักความดีของน้องเยอะมากๆน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแอดิวไม่ค่อยทำข่าวนะส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของน้องยูกินกพงศกรบอยสิริชัยแอนอรดีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับแพรวพราวเนี่ยแทบจะน้อยมากๆที่ทำสื่อนะครับแต่วันนี้รู้สึกสนใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่า มีใครหลายคนเนี่ยบอกว่าเธอเสียงไม่ดี เสียงไม่ดีใช้เทคนิคได้ครับที่ดังเพราะอะไรไม่จำเป็นต้องใช้เสียงร้องที่ดีที่ดูดีเลิศประเสริฐศรีฟังแล้วโอ้โหเคลิ้มเสียงสวรรค์ไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ใช่ดีว่าเมืองไทยไม่ใช่เสียงจะแบบโอ้โหทรงพลังขนาดนั้นแต่ทุกอย่างคือใช้เทคนิคในการร้อง <coughs> จริงไหมครับท่านผู้ชม คือต้องใช้เทคนิคนะแล้วสิ่งเหล่านี้มันคือเสน่ห์ในตัวของศิลปินการใช้เทคนิคร้องเพลงคืออะไรการใช้ไดนามิกของเสียงนะครับเสียงต้องมีเอกลักษณ์ เรารู้ตัวว่าเราเสียงไม่ดีเราจะใส่อะไรลงไปให้คนจดจำนะ ทุกคนมีเอกลักษณ์ในการร้องเพลง ยกตัวอย่างจินตลาพูนลาภนะครับ มีหลายคนก็บอกว่าเธอเสียงไม่ดีแต่เธอมีเสียงที่แหบและมีเอกลักษณ์มากๆนะ แล้วน้องเนี่ยที่โดดเด่นเลยที่คนติดตามแล้วทำให้น้องดังมากขึ้นทุกวันคือ ความดีความน่ารักที่น้องมีให้ผู้ชมได้รับรู้ น้องสดใสร่าเริงในทุกอิริยาบถที่ขึ้นไปโชว์บนเวทีนะครับแล้วก็รู้จักวางตัวน้องอ่อนน้อมถ่อมตนไหว้ทุกคน ไม่มีแบ่งแยกชนชั้นนะครับถ่อมตนไหว้ทุกคนทุกชนชั้นแม้แต่ขอทานน้องก็ไหว้นะ <laughs> บอกเลยนะครับน้องทำงานหนักมากๆแต่ไม่เคยถือเงินเลยให้แม่หมดทุกบาท แม่แล้วอย่างนี้ไม่ให้รักได้ยังไงไม่ให้สนใจได้ยังไงนะ จะได้เท่าไหร่นะครับแล้วเวลาจะซื้อของกินยังไงดีก็คือค่อยขอแม่เอา ที่รู้ๆมานะน้องจะขอแม่เอานะครับแล้วก็น้องเนี่ยอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยจะทำตัวไม่ดีในองค์กรนะก็จะมีกฎระเบียบที่ตั้งไว้ข้อบังคับที่ตั้งไว้น้องก็สามารถปฏิบัติได้ทุกข้อเลยเพราะว่าน้องเนี่ย ยึดมั่นในกฎระเบียบแล้วที่น้องเจริญในทุกวันนี้นะครับคือน้องเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วน้องเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนน้องเลยเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันนะครับเพราะน้องเป็นคนที่ฟังคนอื่นนะฟังผู้หลักผู้ใหญ่คือฟังคนที่มีประสบการณ์มากกว่าบอสโจโยมนินให้ข้อมูลที่ดีน้องก็รับฟังคือทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมรับฟัง สิ่งดีๆที่จะเข้ามาให้กับตัวเองนะครับแถมเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอันนี้ต้องพูดเลยนะ น้องเป็นคนใจบุญมากๆนะครับเป็นคนใจบุญช่วยเหลือ คนทุกข์ยาก ไม่ใช่ว่าน้องจะช่วยตลอดนะเดี๋ยวจะมาหาว่าแอดดิวพูดอวยน้องหาว่าน้องช่วยเหลือ คนนั้นคนนี้ช่วยตลอดไม่ใช่นะครับคือน้องเนี่ยช่วยบ้างเป็นประปรายนะครับช่วยเป็นบางครั้งแต่ที่เราเห็นตามสื่อเนี่ยก็จะมีคนที่ลง รูปน้องอุ๋งอิ๋งช่วยเหลือคนยากคนจนน้องก็จะช่วยตลอดอายุน้อยแต่ใจน้องเนี่ยสูง เขาเรียกว่าอายุน้อยแต่ใจสูง อายุน้อยแต่จิตใจความคิดทัศนคติเติบโตมากกว่าผู้ใหญ่บางคนซะอีกนะครับบอกเลยนะ น้องก็ สามารถสร้างบ้านให้คนไร้ยากยากไร้นะครับหาเงินเข้าวัดมาตลอดตั้งแต่ยังไม่ดังน้องก็ชอบไปวัดจนหลวงพ่อท่านรักและความดีของน้องเนี่ยคือมีอีกเยอะมากๆนะถ้าให้พิมพ์ก็คงพิมพ์ไม่หมดเพราะว่า คนที่รู้จักน้องจริงๆจะรู้เลยว่าน้องเป็นคนยังไงนะอยากรู้ก็ต้องไปติดตามน้องเองตามงานที่น้องไปนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับที่เข้าไปรับชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้ว คล้ายๆว่าโดนตกนะภาษาวัยรุ่นนะครับ โดนตกก็คือ ต้องมนต์สะกดของน้องไปประมาณนี้นะครับน้องไม่ได้ทำของนะแต่ว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยคือเห็นในความดีความน่ารักของน้องก็โดนตกไปซะเต็มๆเลยก็คือหลงเสน่ห์ของน้องแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องไปโดยปริยายนั่นเองนะครับนะติดตามดูคลิปน้อง น้องก็จะอัปเดตตลอดนะครับในเรื่องราวของ วงการหมอลำ นะครับก็จะได้เห็นหน้าของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเต็มสื่อไปหมดแล้วน้องก็ได้เป็นศิลปิน ยอดนิยมด้วยนะครับมีน้องอ๊ะอายที่ติดโพนะอ๊ะอายสกุณาพรอุ๋งอิ๋งเนี่ยพวกนี้นะครับที่ว่าติดโพนะแล้วก็อีกหลายคนเขาไม่คิดเหมือนกับ อาจารย์นะ หลายคนเขาก็ไม่คิดเหมือนอาจารย์ คือดีไม่ดีไม่รู้แต่มีแฟนคลับท่านหนึ่งบอกว่าผมคนหนึ่งคนภาคตะวันออกชอบคาราบาวหนาหมูพงเทพชอบสีเผือกคนด่านเกวียนไม่เคยดูหมอลำมาก่อนแต่กับอุ๋งอิ๋งไม่รู้หรอกว่า เสียงดีไม่ดีแต่ต้องดูต้องฟังทุกวันแล้วดูแล้วสบายอกสบายใจ แบบว่าดูแล้วสบายตานะครับมีความสุขคือแฟนคลับท่านเนี่ยเขาดูอุ๋งอิ๋งแล้วเขามีความสุขไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยบางทีคนเราเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษมากมายนะครับขอแค่ เราได้ไปฟังศิลปินที่เรา ฟังแล้วรู้สึกฮิวใจรู้สึกดีนะครับไม่ต้องเลินเลอ perfect ไม่ต้องติด glam อะไรมากมายนะคือเราได้ขอแค่เข้าไปรับชมเข้าไปดูเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมี feel ที่พิเศษมากมายแล้วนะครับคือ เป็นแค่คนธรรมดาบ้านๆแค่นี้แหละที่ต้องการในฐานะที่ผมเป็นศิลปินนะครับเอ๊ะศิลปินที่ไหนเอ่ย <laughs> อยากรู้อันนี้เป็นแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับศิลปินก็ชื่นชมศิลปินกันเองได้นะไม่แปลกนะ ก็ เป็นศิลปินแล้วก็เป็นคนที่รับชมน้องอุ๋งอิงด้วยนางคือคนหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับเป็น FC นางเหมือนผมและ จะไม่ไปเขียนอะไรในเชิงแบบนี้ไม่เหมือนอาจารย์แต่ที่ผมติดตามนางดูเพราะนางเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองก็หมายความว่าแฟนคลับท่านนี้เนี่ยเขาเห็นต่างเขาบอกว่าอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเนี่ยมีมุมมองที่ก็ดีนะเป็นมุมมองความคิดของตัวเองสมัยนี้เนี่ยคือเราจะแสดงความเห็นอย่างไรต่อ ที่สาธารณชนก็ได้นะครับแต่ให้อยู่ในขอบเขตที่พอดีอาจารย์สัญลักษณ์เนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นและวิจารณ์ตามความจริงตามความรู้สึกของท่านนะครับเราก็ไปว่าเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาก็คร่ำหวอดและมีประสบการณ์มามากมายเหมือนกันนะครับนะเราก็ต้องให้นะครับเพราะว่านักร้อง ทุกๆคนที่ผ่านมือแกมาเนี่ยก็ระดับ top ทั้งนั้นเลย อ่ะสำหรับท่านนี้แฟนคลับเขาก็คิดต่างแล้วก็รักในตัวตนของน้องอุ๋งอิงนะครับก็เป็นจุดที่ดีนะที่เราจะได้เห็นแฟนคลับเนี่ยรักเธอคนนี้เยอะมากๆนะครับ หลายคนก็บอกว่าอาจารย์พูดได้ดี <coughs> ก็คืออาจารย์สัญลักษณ์เนี่ยพูดได้ดีมากๆนี่เป็นครั้งที่สองที่อาจารย์พูดถึงนางผมเป็นคนสุพรรณสุพรรณก็มาฟังหมอลำไม่เป็นพูดภาษาอีสานไม่ได้แต่พอได้ฟังนางครั้งแรกที่มาสมัครกับแม่หลังเวที รู้สึกชอบนาง แล้วก็ติดตามเลย follow เลยนะ ติดตามมาตลอดคือคนที่เรารู้สึกว่าเราติดตามแล้วเรารู้สึกชอบเราก็จะเริ่มทำ research นะครับหาข้อมูลติดตามIG ติดตาม Facebook YouTube ฟังหลายๆสื่อนะจะได้รู้จักตัวตน story ชีวิตของเขาเพราะสมัยนี้ดาราศิลปินนักร้องเนี่ยก็จะมีการอัปเดตชีวิต real time story ของเขานะครับให้พวกแฟนคลับได้ติดตามนะเดี๋ยวต่อกันแฟนคลับท่านนี้บอกว่า พูดภาษาอีสานไม่ได้ ผมเป็นคนสุพรรณที่พูดภาษาอีสานไม่ได้ พอได้ฟังนางครั้งแรกที่มาสมัครกับแม่หลังเวทีรู้สึกชอบนางจึงติดตามมาตลอดอาจารย์พูดถูกก็คืออาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีพูดถูก นางไม่ได้เสียงดีมาก หน้าตาก็ไม่ได้สวยมากอันนี้จริง แต่ทำไมมีคนรักนางเยอะมาก เดี๋ยวขอบอกก่อน <coughs> น้อยคนนะครับที่หน้าตาสวยนะ แล้วก็ร้องเพลงไม่ดีบางคน ร้องเพลงดีมากๆเลยนะครับแต่หน้าตาไม่สวยมาก แต่ทำไมเขาถึงดังเพราะว่าเสน่ห์ เทคนิคนะครับ ชีวิตที่ไม่เฟก ขายความเป็นตัวเองเอาตัวตนของตัวเองออกมาแล้วสิ่งที่ได้ทำออกมาเนี่ยมันไปชนะใจแฟนคลับนั่นก็คือความจริงใจนะครับ ทำไมมีคนรักนางเยอะมากอาจารย์ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ เอาไว้ดูนางนานๆนะครับอย่าเพิ่งล้มป่วยซะก่อนนะครับเป็นห่วงครับ <laughs> ก็มีการตอบแบบนี้มาอันนี้ก็ไม่รู้ว่า คิดเห็นอย่างไรกับอาจารย์นะฮะก็เป็นการ ให้คำอวยพรให้อาจารย์และกันให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเชื่อว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมหาศาลมากๆอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่แฟนคลับเยอะมากๆเลยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคือเยอะจริงๆเยอะมากๆเยอะแบบโอ้โหถล่มทลายอะ วิกแตกอะบอกเลยว่าเป็นหมอลำเพชรบ้านแพงที่ เกิดกระแส นะครับวิกแตกแล้วก็ถล่มทลายมากๆกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้นี่ก็คืออุ๋งอิ๋งที่เราจะพูดถึงนะครับ หลายคนเนี่ยเบิ่งหมอลำเบิ่งแล้วมีความสุขบางคนก็เบิ่งนะครับคนเฮาอยู่ที่วาสนาไผ วาสนามันนะครับบอกได้เลยว่า ความเป็นตัวของตัวเองที่จะเป็นจุดที่เป็นสิ่งที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ตามสิ่งที่เขารู้สึกนะครับเราอย่าเป็นดราม่าเลยเนาะเพราะว่าคนเรามีความคิดที่แตกต่างกันออกไปเราก็ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกันนะครับก็อย่างที่บอกว่ามักไผมักมันชอบใครชอบมันเนาะ แต่แอดดิวเนี่ยชอบความเป็นตัวตนของน้องนะครับน้องมาจาก จุดลำบากจุดที่ยากจนที่สุดนะครับจุดที่ เรียกง่ายๆว่าโคตรลำบาก โคตรลำบากมาก่อน แล้วทำไมน้องถึงได้ดีน้องถึงประสบความสำเร็จเพราะว่า มันอาจจะอยู่ที่ดวงด้วยแล้วก็โอกาสของน้องแล้วก็เสียงของน้องที่ไม่ใช่ว่าดีอะไรมากมายเราก็ไม่ได้อวยมากมายนะครับเราพูดตรงๆว่าเหมือนอาจารย์สายลักษณ์ดอนศรีอ่ะไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ที่ดังได้เพราะว่านิสัยมารยาทใจคอนะแล้วก็ความเป็นตัวตนของเขาเขาขายความจริงใจแล้วน้องมีเทคนิคการร้องนะครับเสียงไม่ดีมากแต่ก็ใช้เทคนิคร้องนะเทคนิคที่ดีคือการที่รู้จักว่าอะไรคือช่องโหว่แล้วปิดรูรั่วอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยที่แอดดิวอยากจะนำมาบอกกับท่านผู้ชมนะครับโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็มาวิเคราะห์กันในเรื่องของ การที่อาจารย์สัญลักษณ์ ดอนศรีเนี่ยได้วิพากษ์วิจารณ์ตามความจริงเกี่ยวกับเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเรื่องของเสียงร้องอะไรเงี้ยนะฮะก็มาพูดกันนะครับสำหรับแฟนคลับใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันใครเห็นด้วยกับแอดดิวกด C มาเลยนะครับพิมพ์ C มาเลยวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ